สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้าสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน นะครับทุกคน ในคลิปนี้ในวันนี้ก็จะพามาดูเนาะวิธีการใส่ฝุ่นนะครับทุกคน แบบอินทรีย์ให้แก่ต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับทุกคนในการปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคนเน้นใส่ฝุ่นอินทรีย์ปลูกแบบธรรมชาติเป็นหลักนะครับทุกคนปลอดสารเคมีนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคนแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เนาะสำหรับมือใหม่นะครับทุกคน ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเนาะวิธีการ ใส่ฝุ่นต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคนซึ่งจะเป็นเถ้าถ่านนะครับทุกคน เราจะนำเถ้าถ่านเนาะมาใส่ให้แก่ต้นทุเรียนเล็กของเรานะครับทุกคนซึ่ง ผ่านมาหลายๆคลิปนะครับทุกคนก็ได้ทำคลิป ใส่ถ่านให้แก่ต้นทุเรียนนะครับทุกคนซึ่งต้นทุเรียนก็ โตเร็วนะครับทุกคนแตกยอดดีนะครับทุกคน ในคลิปนี้เราก็จะมาใส่ให้แก่ต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคนก็คือต้นนี้นะครับทุกคนได้ทำการปลูกแล้วนะครับทุกคนผ่านไปสองสัปดาห์นะครับทุกคน อ่ะจะแตกยอดแล้วนะครับทุกคนต้นนี้ จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับทุกคน อาจจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอด ซึ่งวันนี้เราก็จะมาใส่ฝุ่นกันนะครับทุกคนโดยจะเป็นฝุ่นก็คือเถ้าถ่านนะครับทุกคน ซึ่งถ่านเนาะ ได้จากเศษใบไม้นะครับทุกคน เศษไม้ที่เราเผานะครับทุกคน ก็จะได้เป็นเถ้าถ่านแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งในส่วนของเถ้าถ่านนะครับทุกคน จะมีประโยชน์มากนะครับทุกคน สำหรับต้นทุเรียนนะครับทุกคนเราสามารถนำไปใช้ใช้นะครับทุกคน ให้แก่ต้นทุเรียนนะครับทุกคนเพื่อเป็นฝุ่นนะครับทุกคนแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็วนะครับทุกคน ป้องกันโรคได้นะครับทุกคนซึ่ง ในถ่านนะครับทุกคนในส่วนของเถ้าถ่านเนาะ ก็จะยังทำให้ต้นทุเรียนของเราเนาะหรือว่าทำให้ดินนะครับทุกคน ทำให้ดินเวลาที่เรารดน้ำนะครับทุกคนมันก็ จะทำให้ดินนะครับทุกคน ร่วนซุยนะครับทุกคน อ่าซึมซับน้ำได้ดีนะครับทุกคน แล้วเราจะมาใส่กันเลยนะครับทุกคน อ่ะโดยที่เราจะใส่ในปริมาณนะครับทุกคนไม่เยอะนะครับทุกคน เราก็ใส่บริเวณรอบๆต้นได้เลยนะครับทุกคน อ่ะโรยไปเลยนะครับทุกคนบริเวณรอบๆต้น ซึ่งในส่วนของเถ้าถ่านนะครับทุกคนมีประโยชน์เยอะ ยังช่วยในการรักษานะครับทุกคน รักษาดินและก็ป้องกันนะครับทุกคน จำพวกเพลี้ยนะครับทุกคน อ่าเราจะใส่รอบๆต้นนะครับทุกคน เราจะใส่ปริมาณไม่เยอะมากนะครับทุกคน ใส่ในปริมาณพอดีนะครับทุกคน จะเป็นเถ้าถ่านนะครับทุกคน อ่ะ จะใส่ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่มีเถ้าถ่านก็เก็บไว้นะครับทุกคน อย่าเอาไปทิ้ง ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับทุกคน สำหรับสายอินทรีย์นะครับทุกคน ก็จะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักนะครับทุกคน อ่ะเราสามารถใส่ครับทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใส่พอประมาณนะครับทุกคน แล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับทุกคน ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยนะครับทุกคน มันจะซึมซับน้ำได้ดีนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นเถ้าถ่านเนาะ อ่ะก็คือต้นทุเรียนต้นนี้นะครับทุกคน จะเป็นพันธุ์มูซังคิง ปลูกแล้วนะครับทุกคน สองสัปดาห์กว่าๆนะครับทุกคน ก็จะแตกยอดแล้วนะครับทุกคน ซึ่งจะปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน จะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักเลยนะครับทุกคน ต้นนี้ยังไม่ได้ทำการใส่ฝุ่นเคมีอะไรนะครับทุกคน มันก็จะเริ่มแตกยอดแล้วนะนะครับทุกคน ก็แสดงว่าต้นทุเรียนของเรารากมันเดินแล้วนะครับทุกคน ถ้าหากแตกยอดแบบนี้เนาะ รากเดินแล้วนะครับทุกคน ซึ่งจะเน้นแบบอินทรีย์ อ่ะ พาทุกคนดูรอบๆ ใบเขียวนะครับทุกคนต้นนี้เนาะ ก็คือต้นพันธุ์ที่นำเอามาปลูกต้นสมบูรณ์นะครับทุกคน ต้นนี้สมบูรณ์มาก ใบเขียวนะครับทุกคน และในคลิปนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ ที่จะแบ่งปันความรู้นะครับทุกคน สำหรับใครที่มีความรู้ก็สามารถแนะนำนะครับทุกคน หรือว่าแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับทุกคน อ่ะมาพูดคุยกันได้เนาะ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับทุกคน อ่ะสวัสดีครับ